สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ mod บินกันนะครับ เดี๋ยวผมจะบินให้ดู สู่ความว่างว้างอันไกลโพ้น mod บินครับ เห็นไหมมันจะค้างอยู่ได้นานๆ ถ้าคุณไม่ลง mod มันจะลงแป๊บเดียว นี่มันจะมีท่านี้เพิ่มมา
หากกลับไปคงไม่ได้มาอีกแล้ว คงใจแป้วต้องคิดถึงเพื่อนเพื่อนฉัน
คุณก็อยู่ที่บนตึก คุณก็อยู่ขึ้นสูงแล้วคุณไปบินไปที่ไหนก็ได้ ทั่วรอบเกาะเลยก็ได้
จะกลับไปทำไมเล่า
ผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้
สักวันหนึ่งคงเปิดเผย ขอสักเดือนให้น้องทำความคุ้นเคย แล้วจะยอมกลับไปเลยพร้อมพี่ยา น้องขอเพียงเวลาสักเท่านี้ แล้วยินดีกลับไปอย่างพี่ว่า น้องจะยอมรักษาคำสัญญา
มอดบินโอ้โห ลงจอแล้วครับเครื่องบินโอ้โหสไปเดอร์แมนไม่ใช่ เขาเล่นกางเกงในม่วงครับฮีโร่กางเกงในม่วงอ๋อ
ปีนี้เขาว่ามีสระว่ายน้ำ
วันนี้ผมจะมาขอนำเสนอแค่นี้ครับ บ๊ายบาย